คนดีนะ ยายผสมให้เยอะเลย ข้าวโพด ถั่ว ไอ้ฟักทอง แครอท ยายรักเอ็งจังเลยเนี่ย มีผสมมาทุกอย่างเลย กลัวหลานจะไม่อร่อย กินนะไม่ต้องเลือกแล้วลูกกินนะ ยายทำให้ดีแค่นั้นแหละ ยายไม่ฆ่าเอ็งหรอก เออ มันเข้าใจเก็บไว้เก็บไก่กินข้างหน้า เอ๊ะ ไอ้นี่ไว้รู้มากซะแล้ว กินแต่ไก่มันถึงได้อ้วน คอเป็นหนอกเลย กินผักเข้าไปมั่งลูก เออ กินข้าว ยายก็ประคองเอ็งจังเลย นอนหลับก็หวีให้เขา หวีต้นคอ หวีแขน หวีใบหู นอนห้องแอร์ก็ต้องมีคนหวี โว้ย มึงก็ร้ายจังเลยว่า กูนึกแล้วว่ามันไม่ดีแน่ นี่เลี้ยงแล้วจะไม่ดี ยิ่งแก่ยิ่งทำตัวไม่ดีซะแล้ว เนอะ ยิ่งแก่ก็ทำตัวไม่ดี ทำไมหวีก็ไม่นอน หวีแล้วหลับเลยในห้อง เออ แล้วได้ประโยชน์ ทำประโยชน์อะไรให้ยายมั่งเนี่ย ฮะ ยายต้องทำมาทุกอย่างเลย 5:30 จะไป จะเอาลงไป มันชอบลงตากฝนเว้ย เฮ้ย แปลก เรากลัวว่าเราจะล้ม ก็จะไปตามมัน แล้วหลังมันก็เต็มเลยน้ำฝน แล้วผมเจ้ายาวด้วย เออ เอากินสิ กินซะ แหม ดูก็ทำหน้า